สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่รวมตัว Casio Standard ที่วางจำหน่ายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะสำหรับ สอง รุ่นที่เรามาให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตัว Casio ที่เป็นรหัส MTP-E นะคะ เจ็ดสองศูนย์ กับ เจ็ดสองห้า นะคะ จะเป็นรหัสสำหรับคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ไม่มีรหัสสำหรับคุณผู้หญิงออกมาเลยนะคะ เราก็เริ่มที่รหัส MTP เจ็ดสองห้า กันก่อนนะคะ สำหรับรหัสนี้นะคะ ตัวที่เป็นสายสแตนเลสเนี่ย จะมีด้วยกัน สาม สีนะคะ เราเริ่มที่หน้าปัดสีเขียวก่อนเลยดีกว่านะคะ หน้าปัดสีเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีเขียวที่ออกสีเขียวเข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านในจะมีการเล่นแสงนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่สังเกตเห็นนะคะว่า ตัว marker ชั่วโมงเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีพรายน้ำนะคะ เราดูลักษณะแบบนี้เนาะในรูปอะคิดว่าเขาจะมีพรายน้ำมาให้ด้วยทั้งหมด แต่จริงๆแล้วไม่มีค่ะ พรายน้ำจะมีเฉพาะตัวเข็มเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขามีช่องแสดงวันที่ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวเม็ดมะยมนะคะ ก็ปรับใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ได้สอง step step แรกนะคะ ก็จะเป็น หมุนปรับตั้งวันที่นะคะ ปรับตั้งวันที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าดึงใน step ที่สองก็เป็นการปรับตั้งเวลานะคะ แบบนี้นะคะ วัสดุกระจกตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจก mineral นะคะ ตัดเรียบแบบนี้ไปกับตัวขอบหน้าปัดเลยนะคะ ขอบหน้าปัดก็จะมีเป็นแบบ layer แบบเงาแล้วก็แบบด้านนะคะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเรียบหรูเลยนะคะ แล้วก็สายจะมีแบบนี้นะคะ เป็น เงาแบบนี้ตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสีด้านด้านแบบนี้นะคะ เป็นสายสแตนเลสนะคะ แล้วก็ในส่วนของบานพับด้านหลังนะคะ เป็นแบบ บีบ เป็นบานพับแบบสามทบแบบนี้นะคะ บีบอย่างนี้ แล้วก็กดลงไปนะคะ สำหรับขนาดตัวเรือนรุ่นนี้นะคะ ถ้ารวมตัวเม็ดมะยมก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเราจะไม่รวมจะดูแค่ตัวหน้า ปัดแบบนี้ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสามจุดเก้า นะคะ เดี๋ยวเราวัดทุกจุดเลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ความหนารุ่นนี้ไม่ได้หนามากนะคะ จะอยู่ที่ เก้าจุดหก นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าให้อารมณ์แบบเรียบหรูเลยนะคะ ราคาป้ายจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าที่ร้านจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะ วัสดุนะคะ material นะคะ ถ้าสัมผัสแล้วค่อนข้างแบบโอเคเลย เหมาะสมกับราคานะคะ แล้วก็รูปแบบสวยหรูแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูสีอื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวสีดำนะคะ หน้าปัดด้านในเขาก็มีแบบเป็นลายๆด้วยนะคะ สีดำค่อนข้างเท่เลยค่ะ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าตัวนี้กันน้ำที่ ห้าสิบ เมตรนะคะ ฝาหลังจะเป็นฝาหลังแบบอัดนะคะ อายุการใช้งานถ่านก็จะอยู่ราวๆสามปีนะคะ นี่เลย แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ ให้ดูครบทุกสีเลย ก็ถ้าใครชอบรหัสนี้มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะว่า สีไหนน่าจะเป็นสีที่ขายดีเนาะ เป็นสีที่ถูกใจ หลายๆคนไหม โดยส่วนตัวแอดมินว่าสวยทั้งสามสีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ Casio Standard ก็จะทำสีมาประมาณนี้แหละ น้ำเงินดำเขียว หรือว่าสีขาวอะไรแบบนี้ แต่คอลเลกชันนี้ไม่มีสีขาวมาเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะลองใส่ให้ดูนะคะ ต่อไปเป็นตัวสายหนังของรหัส เจ็ดสองห้า นะคะ เขาก็ทำออกมาสามสีเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดสีเทานะคะ แล้วก็ตัวสายจะเป็นสายหนังเรียบๆนะคะ สีเทา แล้วก็ที่สังเกตนะคะ สายหนังรุ่นที่เป็นแบบนี้เนี่ย บริเวณนี้เขาจะมีความย่นแบบนี้นะคะ คือมาจากโรงงานเลยนะคะ มาจากบริษัทเลยนะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สายหนังอาจจะต้องระวังเรื่องน้ำมากนิดนึงนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้ถ้าสาวๆที่ชอบนาฬิกาไซส์ใหญ่แนะนำให้เป็นตัวสายหนังเลย แล้วก็สีเทาเนี่ยเป็นสีที่ไม่แมนเกินไปนะคะ สาวๆใส่ได้ นี่นะคะ สีเทา แล้วก็ สีดำนะคะ สีดำน่าจะถูกใจ คุณผู้ชายเนาะ สีดำค่อนข้างเป็นสีที่ขายดีนะคะ สายสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นสีเหมือนกันเลยค่ะ ออกสีเบจ สายนี่คือใช้ปรับเลื่อนนี่ให้เขาให้มาหลายรูนะคะ ข้อมือใหญ่สักประมาณ ยี่สิบเซน รอบข้อมือยี่สิบเซนก็ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าตัวเรือนบางเนี่ย แล้วก็ เวลาเราใส่เนี่ยจะค่อนข้างสบายข้อมือนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีสุดท้ายของคอลเลกชันนี้ที่เป็นสายหนังนะคะ ก็มาในสีน้ำตาล หน้าปัดสีน้ำตาลเนี่ยมันจะออกเหลือบๆแบบ เป็นสีโกโกรนิดนึงด้วยนะคะ ถ้าสีน้ำตาลนี่ค่อนข้างคลาสสิกมากเลยค่ะ สายนี่เป็นสีอิฐนะคะ เป็นน้ำตาลอิฐอิฐ ใครที่ชอบเอ่อแต่งตัวแบบ คลาสสิกวินเทจอย่างเงี้ยแนะนำเป็นสีน้ำตาลนี่จะเข้ากับลุคได้ดีมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกรหัสหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งรหัสนะคะที่วางจำหน่ายในเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัส MTP-E เจ็ดสองศูนย์ นะคะ เรือนนี้เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัว MTP-E เจ็ดสองห้า นะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็เป็น อันนี้จะใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยจริงๆนะคะ แล้วก็คุณผู้ชายเนี่ยข้อมือเล็กจะเหมาะกับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เขาผลิตที่เป็นสายสแตนเลสมาด้วยกันสี่สีนะคะ สีแรกก็เป็นสีดำเลยละกันเนาะ สำหรับสีดำนะคะ หน้าปัดด้านในเนี่ยจะเป็นชุดเข็มสีทองนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมี detail เป็นลายหน้าปัดนะคะ ลายตารางแบบนี้เลย ตรงนี้นี่เป็นแบบถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเขาจะเป็น layer layer ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นการชุบเคลือบสีเป็นสีดำแบบ กึ่งเงากึ่งด้านนะคะ แล้วก็ detail สายจะเป็นแบบนี้ บานพับเป็นแบบ บีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในบานพับก็เป็นสีเทาแบบเทาเงินเงินแบบนี้นะคะ สายด้านในก็เป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็ฝาหลังกันน้ำห้าสิบเมตรเหมือนกันค่ะ เป็นฝาหลังแบบอัดนะคะ การใช้งานตัวเม็ดมะยมเหมือนกันค่ะ ถ้าดึงสุดนะคะ step ที่สองก็จะเป็นการปรับตั้งเข็ม ถ้าดึงแค่ step แรกนะคะ ก็จะเป็นการตั้งวันที่นะคะ นี่เลย รุ่นนี้นะคะก็จะมีพรายน้ำที่ตัวเข็มแล้วก็ช่องวันที่ให้ด้วยนะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้กระจกเขาจะเป็นกระจกทรงโค้งนะคะ เดี๋ยวเราดูแบบนี้เราจะเห็นชัดว่าเป็นกระจกทรงโค้งนะ นี่เลย ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบไซส์เล็กๆนะ เดี๋ยวเราดูขนาดกันหน่อยดีกว่านะคะ ขนาดตัวเรือนที่รวมเม็ดมะยมก็จะอยู่ สามสิบเก้า นะคะ เราวัดให้ทุกส่วนเลยละกันเนาะ ตรงนี้ก็ สี่สิบสองจุดสี่ ความหนานะคะ ความหนาอยู่ที่ สิบจุดสาม ค่ะ อ่า นี่เลย แล้วก็วัดขนาดกระจกตรงนี้ซะหน่อยดีกว่า ตรงนี้จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เรือนนี้นะที่เป็นสายสแตนเลสนะคะ สีดำ ใครชอบนาฬิกาสีดำก็เรือนนี้ได้นะคะ เรือนนี้สีดำจะราคาแพงกว่าเพื่อนเลย อ่า สามพัน ราคาป้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่พัน นะคะ ที่ร้านขายอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไป สีต่อไปเป็นหน้าปัดสีเทานะคะ หน้าปัดสีเทาเขาจะเล่นลายด้านในหน้าปัดไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ ไม่เหมือนรหัสอื่น จะเป็นลายๆแบบนี้ จะคล้ายๆตัว เจ็ดสองห้า นะคะ สีเทาค่ะ สายและตัวเรือนเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็สีดำ รุ่นนี้มีสี่สีนะคะ สีดำ แล้วก็ราคาเนี่ย ตัวสายสแตนเลสเนี่ย ก็จะลดเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ อีกสีคือสีน้ำเงินนะคะ ตัวสายหนังกับ สายสแตนเลสเนี่ยราคามาเท่ากันเลยค่ะ ราคามาเท่ากันเลย สำหรับใครที่แบบอาจจะรู้สึกว่า Casio Standard เนี่ยราคา สองพัน เนี่ย แบบรู้สึกว่าราคามันอาจจะสูงไป เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาแบบลายผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว Standard ใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันให้ความคลาสสิกเนาะ ด้วยดีไซน์ด้วยแบบ material เนี่ย ถ้าเราจับอะเราจะดูรู้ค่ะว่ามันก็สมราคานะคะ แต่ถ้าเพิ่มเงินอีกหน่อยเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าผมได้แบบตัว Edifice แล้วนะครับ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันดีไซน์มันแตกต่างกันนะคะ ตัว Edifice ก็จะได้แบบสปอร์ตขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ มาต่อกันที่สายหนังเลยนะคะ สายหนังตัวนี้เราจะมีสองสีนะคะ รหัส เจ็ดสองศูนย์ นะ สายหนังจะมีตัวสายที่เป็นสายสีน้ำตาลเข้มนะคะ แบบนี้ ด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ หน้าปัดด้านในตัวนี้จะเป็นชุดเข็มที่เป็นสีโรสโกนะคะ ตัวเรือนสีเงินค่ะ นี่เลย เข้ามาสองสีนะคะ อีกสีจะเป็นสีดำ สีดำเรียบๆแบบนี้นะคะ เลย ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ รหัสละสีละกัน เดี๋ยวเราจะเลือกมาใส่ให้ดูนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยค่ะ อันนี้แอดมินลองใส่รหัส เจ็ดสองห้า ที่เป็นสายหนังนะคะ รอบข้อมือของแอดมินก็จะอยู่ที่ สิบห้า เซนนะคะ ใส่ออกมาแล้วประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราลองสายสแตนเลสด้วยนะคะ สายสแตนเลสก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แอดมินเป็นคนที่ข้อมือค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นคนอวบนะ ก็คล้ายๆข้อมือผู้ชายอยู่นะคะ นี่เลย อีกรหัสหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นรหัส เจ็ดสองศูนย์ ค่ะ เพราะว่าตัวนี้หน้าปัดเล็กกว่าตัว เจ็ดสองห้า นะคะ อาจจะพอดีข้อมือมากกว่า แล้วก็ตัวที่เป็นสายสแตนเลสนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามาให้ดูกันครบทุกรุ่นทุกสีแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้ารหัสนี้นะคะ ก็ทัก ไลน์นะคะ ไลน์ at TIMEKEEPER SHOP มาได้เลยนะคะ อยากสอบถามปรึกษาเกี่ยวกับนาฬิกานะคะ ทางร้านเราก็รับ service ในการซ่อมนาฬิกาด้วยนะคะ ทักหาแอดมินเหมือนเดิมค่ะ ไลน์ แอดนะคะ เราจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ